Pony Pam มาแล้วค่ะ
ลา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  ปีใหม่จีน ปีใหม่ไทย ก็รวยไปอีกปีลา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  โอ้ยดีใจจังเลยตรุษจีนปีนี้ได้อั่งเปาเยอะมาก เป็นสิบสิบซองเลยอะโอ๊ยอะไรอะแพม เธอได้แค่สองซองเองเหรอ
ใช่
อืม เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวเพียวสอนให้เอาไม้ไหว้สวยๆ
มามาหนูเป็น
ถ้าไหว้สวยอย่างเพียวนะ จะได้อั่งเปาเยอะแยะอย่างนี้เลย
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องไหว้ไม่ต้องสอนฉันไหว้หรอก
มามาหนูตาย
อืมเอ๊ะ หรือว่าแพมไม่ค่อยเป็นเด็กดี อืม
ไม่ต้องหรอก
ลองเอาเพียวเป็นตัวอย่างสิ เป็นเด็กดีเยอะๆแบบเพียวจะได้ซองอั่งเปาเยอะๆแบบนี้
ไม่ต้องไม่ต้องถึงถึงแม้ฉันจะได้สองซองแต่ซองของฉันนะ
จึบโอ้ว้าว ยิ้มหน่อย
ขอบใจนะที่หวังดี แต่ฉันไม่ได้ได้แค่อั่งเปาสองอันนั้นนะ
เป็นปึก เป็นปึกปึกเลย แพม เธอทำยังไงถึงได้อย่างนี้อ่ะ
ให้ฉันสอนว่าถึงนั้นแหละ
เอาจ้าเอาจ้าสอนไหว้หน่อยนะว่ายังไงต้องไหว้สวยแค่ไหนอะถึงจะได้อั่งเปาหนาๆอย่างเงี้ย
ทีหลัง ทีหลังปีหน้าก็ทำตัวให้เป็นเด็กดีกว่านี้ถึงจะได้อย่างฉันนะ
จ้า จ้า แบ่งมั่งสิแพม แบ่งมั่ง
คือก็มีเยอะแล้วนี่
แพมมีเยอะกว่า อยากได้เป็นปึกๆแบบนี้บ้าง วันตรุษจีนไม่ได้สำคัญที่ซองอั่งเปานะคะ สำคัญที่ว่าครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วก็อย่าลืมเป็นเด็กดีกันนะคะ จะได้ซองอั่งเปาเยอะๆนะ สำหรับวันนี้
น้องแพมขอลาไปก่อน
มิ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปสนุกๆอีกนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
บา ยกดแชร์ กด subscribe ให้น้องแพมด้วยนะคะ